ที่กอบบ่สวัสดีนำ
จัดตามเคยอีกนะครับผม อ่ะที่ครับ
สวัสดีครับ
อืมนี่พานอยู่ข้างล่างนะครับผม
ผมก็เปียกครับสวัสดี
อันนี้อยู่ข้างบนนะครับ รังเล็กแต่หัวน้ำปูดนะครับผม เดี๋ยว
จะไปติดตามจะไปติดตาม
ขึ้นไปดูหัวน้ำข้างบนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะตามปานัดพานัดขึ้นไปเลยนะครับผม จะให้พานัดขึ้นไปก่อนนะครับผม รังผึ้งก็นู่นนะครับข้างบนนะครับ
ชุดเราได้ป่ะเนี่ย
จุดเลย
ชุดเลยได้ไหม
เออ ครับรังผึ้งอยู่บนหัวนะครับ นะครับ นี่นะครับรังผึ้ง
เป็นหน้าเต้า
กรรไกรตัดแต่งกิ่งหนีบคุณนัทนี่
เราได้ไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงรังแล้วนะครับผม มดดำก็เยอะนะครับมดเล็กๆ ผึ้งก็ เริ่มต่อยผมนะครับผม ตอนนี้พานัทก็แต่งกิ่งอยู่นะครับผม รังเล็กแต่หัวน้ำดีนะครับผม แต่ก็เริ่มดูดแล้วครับผม เราปล่อยไว้สองวันก็ดูดแล้วนะครับ
โอ้เสียดาย
พานักกะ ตัดแล้วนะครับผม เสียดายนะครับผมเขาเริ่มดูดแล้วครับ
น่าจะตัดตรงนั้นเนาะ
อืม ถ้าตัดหมดแต่ว่านั้นก็ดีแล้วครับผม อากาศมันครึ้มนะครับ เขากระดูด ไปเลี้ยงตัวอ่อนเขาหมดนะครับผม
มันบ่ออกหากินได้ขันอากาศตุ่ม
อืม หามึงตอดฝ่ามือกูไปแม่หนึ่ง หนุนหัวกูไปซิบเหรอ ข้างล่างกวนไหมที่ก๊อฟ
เดี๋ยวได้ตัดอีกรอบมันมาต้อม
อืม เราจะตัดเอาแต่หัวน้ำนะครับผม ไว้ตัดอีกรอบสองนะครับ พวกเข้ากับผีบ้าเนาะ ขึ้นมานั่งเบากันทั้งต้นไม้
เสียดาย โอ้ โอ้เสียหน่อยเดียวนึง หายวะ
อืม
ดูมีดนะที่ก๊อฟ
นำมือมึงแล้วนะ
สาดถึงคิวมาเงี้ยตั้งแต่สาดสาดเลย โอ้ย เดี๋ยวน้ำยัง บ่หอดขวดต้อง
<laughs> เป็นยังไงอยู่
ดูดเบิดด้วย
เดี๋ยวผมกับพานัทจะลงก่อนนะครับผม พานัทเดินออกไปก่อนแล้วนะครับ ดุนะครับผม ผมก็ขอดูลูกไฟก่อนนะครับ พานัทยืนรอตรงนี้นะครับผม ตรงช้างนอนนะครับผม แล้วก็ไปลุ้นกันข้างนอกนะครับน้ำผึ้ง
เบิ่ง
โอ้โหหัวน้ำ ได้ประมาณ
เยี่ยมบ่อยหนึ่ง
เอ็มร้อยหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็
พอสิบ่เอาแต่
ที่ช้างอยู่นะครับผม เราอยู่กลางป่านะครับ ไม่ได้อันตรายแต่ผึ้งอย่างเดียวนะครับผม ที่ผมหาก็อันตรายกับช้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอเดินออกจากป่าก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม
ความจริงแล้ว
ขอบคุณครับ